สวัสดีครับ สวัสดี FC บอลวันนี้ทุกท่านนะครับ มาติดตามคลิปนะครับวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลแหละนะครับกับผมแชมเปี้ยนจาก FM 99 นะ แต่ว่าวันนี้นะครับก็ไล่เรียงกันไปคืนพุธที่ 19 อาจจะต้องอดทนอีกสัก 1 วันแล้วกัน กว่าจะมาถึง FIFA Day ที่จะเริ่มเตะกันคืนวันพฤหัสที่ 20 นะครับซะส่วนใหญ่พฤหัสศุกร์เสาร์นะครับก็จะเป็น FIFA Day เกมทีมชาติเนี่ยลงเตะเยอะหน่อย แต่วันนี้เนี่ยนะครับเมื่อไม่มี เกมเตะนะครับ ก็เดี๋ยวจะนำเรื่องราว มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ความ สำหรับผมผมมองว่ามันเหมือนเป็นมุมย้อนแย้งยังไงก็ไม่รู้นะกับข่าวการสร้างสนามที่ว่าจะจุ 100,000 คนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับสถานการณ์การเงินของพวกเขาณปัจจุบันถึงขั้นที่ว่าแม้แต่พวกแกรี่ เนวิลเนี่ยยังออกมา เรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์ผ่านทางรายการทีวี ไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยววันนี้ไล่เรียงกันเรื่องของแมนยูแล้วกันนะครับทุกท่านติดตามกันอยู่คลิปนี้ก็เหมือนเดิมครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับก็ติดตามกับพวกเราฮะทั้งข่าวสารความเคลื่อนไหวคลิปวิเคราะห์จารณ์ฟุตบอลนะครับกับจากกูรูกีฬากูรูฟุตบอลชื่อดังของเมืองไทยนะครับผมเองด้วยจาก FM 99 แล้วก็ PPTV HD ช่อง 36 นะครับแล้วก็ลงไปถึงทีมงานคนอื่นๆด้วยนะครับรวมถึงทีมงานบอลวันนี้ผ่านทางไลน์แอดนะครับที่ @gm33 ครับแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ไลน์แอด @gm33 ครับก็สามารถที่จะ ติดตามกันได้กับทีมงานบอลวันนี้นะครับพวกเรา ข้อมูลสถิตินะครับตัวผู้เล่นที่คาดว่าจะลงสนามวิเคราะห์วิจารณ์โดยกูรูชื่อดังก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับพูดถึงเรื่องของแมนยูเนี่ยก็อย่างที่เอาละผมเปิดหัวข่าวหลังสุดก็คือเอาละเขามีแผนที่จะสร้างสนามใหม่ ไม่ใช่ที่เดียวกับโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับคือจะสร้างใหม่เลยขึ้นมาใหม่เหมือนเอเวอร์ตันเลยแยกคนละที่ไปเลยแล้วก็ ต้องจะใช้คำว่าจะจุ 100,000 ที่นั่งโอเคละโปรเจกต์ยักษ์โปรเจกต์ใหญ่มหากาฬเงินทุนโน่นนั่นนี่ว่ากันไปนะครับก็เป็นข่าวที่หลุดออกมาว่าแมนยูจะทำเรื่องนี้นะครับแต่ สิ่งที่มัน เป็นภาพแห่งความจริงณปัจจุบันต้องยอมรับว่าแมนยูไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกมาหลายปี นะครับแล้วก็ <coughs> พอไม่ได้ไปเนี่ย นะครับ เม็ดเงินนะครับความสำเร็จไม่มีเม็ดเงินก็น้อยลงนะครับ เซอร์จิม แรตคลิฟฟ์เนี่ยเข้ามาถือหุ้น30 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมพี่แกไล่ปลดพนักงานออก ขออภัยนะปลดแบบใช้ว่าปลดหมดไว้ปวงอะนะครับจนกระทั่ง แกรี่ เนวิลเนี่ยยังออกมาพูดว่าเฮ้ยไอ้10 กว่าปีจาก ที่เซอร์วางมือเนี่ยจากประมาณสักปี 2012 มาถึง 2022 เนี่ยคุณเอา10 ปีเนี้ยนะครับทีมบริหารเนี่ยไอ้ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยเอา10 ปีเนี้ยของแมนยูไปทำอะไร 1แมนยูปลดพนักงานนะครับ2มันก็สอดคล้องเชื่อมโยงกับการที่ไอ้เจ้าไอ้คอบบี้ไมนูจะขอสัญญาเป็น 180,000 ต่อ 180,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์โอเคไอ้ไมนูเนี่ยมันอาจจะขอสูงครับแต่แมนยูแทบจะไม่มีปัญญาที่จะมาจะคือถ้าเรามองว่าเอางี้เรามองว่าไมนูเป็นระดับสตาร์เป็น top เนี่ยที่คุณควรจะให้ได้โอเค 180,000 อาจจะเป็นระดับ top ของทีมอ่ะคือถ้าเรามองว่าเขามีประโยชน์กับทีมอ่ะแต่คุณให้เงินเขาไม่ได้อ่ะแล้วคุณจะไปเอาตัวสมมตินะคุณจะไปเอาตัวอย่าง โจชัวคิมมิชแฮร์รี่เคนหรือคุณจะไปเอาตัวอย่างใครอ่ะที่มันค่าเหนื่อยแพงๆอ่ะแมนยูก็มีปัญญาจ่ายแล้วครับเพราะฉะนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่แกรี่ เนวิลเนี่ยออกมาจวก ฝ่ายบริหารเลยโดยเฉพาะตระกูลเกลเซอร์นะครับโอเค ว่า10 ปีที่ผ่านมาคุณเอาทีมที่มหาศาลมั่งคั่งของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันน่ะ ไปทำให้มูลค่ามันหายไปได้ขนาดนี้ได้ยังไงส่วนไอ้หน้าที่ของเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์เนี่ยเพื่อที่ประหยัดเงินของสโมสรน่ะ คือแกรี่ เนวิลแม่งก็ด่าแบบว่า คือนั่นแหละก็ด่ารวมว่า10 ปีมันเกิดอะไรขึ้นคือไอ้แรตคลิฟฟ์เขาก็ต้องพยายามที่จะ save เม็ดเงินถูกไหมแต่ว่าท้ายสุดแล้วอ่ะเอ้ยเนวิลตั้งคำถามว่า แมนยูปล่อยให้สถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับทีมตัวเองได้ยังไงในขณะเดียวกันที่ผมบอกว่ามันย้อนแย้งก็คือในสัปดาห์เดียวกันเนี่ยที่เนวิลไปจวกเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ปรากฏว่ามีข่าวมาว่าจะสร้างสนามใหม่ 100,000 ที่นั่ง แล้วมันไอเงินตรงนั้นมันคือเงินอันไหนเม็ดเงินอะไรที่จะหามานะครับท้ายสุดครับแมนยูต้องไปแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้าด้วยการเป็นแชมป์ยูโรปาลีกให้ได้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเงินที่มันจะกลับมา สู่สโมสรที่จะมีรายได้มั่งคั่งแล้วก็ ความเป็นทีมอันดับหนึ่งในเรื่องของการตลาดเนี่ยแมนยูตกลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอดูนะครับว่าท้ายสุดเนี่ยทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะกลับเข้าสู่ ความมั่งคั่ง ได้แบบไหนไม่ใช่แบบที่จะต้องมาไล่ปลดพนักงานไม่กล้าต่อสัญญาหรือลดเงินเดือนนักเตะอะไรอย่างเงี้ยนะครับตอนนี้มันอาจจะไม่ถึงขั้นวิกฤตครับแต่ไม่นานถ้าแมนยูยังตกต่ำอยู่นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ